อย่างนี้ก่อน
ยืนให้นิ่งพ่อบอกว่า
เอากลับบ้านไม่ได้ใช่ไหม
วางไม้ให้นิ่งก่อนนะครับ
เอาไปครับบ้านได้เดี๋ยวพี่แคดดี้ให้เอากลับบ้านได้
แล้วค่อยขยับขาให้นิ่ง
โอเค
โหยเยี่ยมหยุด
โอเค
หยุดนั่นตกน้ำเหรอ
ไม่ครับเป็นเป็นคลองแต่ว่าเก็บได้ครับ
โอเคเยี่ยมครับพี่ซี
ไม่มีน้ำครับ
เอาแซนเดอร์ครับเฮ้ยหยุด
น้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยว
แซนเดอร์มานี่
น้องไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเราเข้าไปตีอีกที
มานี่
อ่าหนูขยับไปอยู่ตรงโน้นครับ
อ่าซีซ่าถอย เอาเอาเอาไม้ให้น้อง
ไม้ไหนเอ่ยไม้นี้เลย
ไม้นี่ไม้นี่ก็เหมือนกัน เขายังยกไม่ค่อยขึ้น
เวลาเวลาหนูเล่นเกม
ครับ ครับผม
เวลา
อ่าแซนเดอร์ปล่อย
เอาลูกวางด้วยครับ
ป้าป่ามันสลับคนสลับ
เอาลูกมัน
ครับเอาลูกวางด้วยครับ
คนไปมาเลย
ลูกอยู่ไหน
เอาลูกมา
แล้วลูกก็อยู่ในกระเป๋า
อ๋อเดี๋ยวให้พี่วางให้ อ่าแซนเดอร์ ช็อตแรกในชีวิตครับการออกรอบพาสาม
เอาลองดูครับ
นอตพาร์ค
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอเค very good หลุมหนึ่งนอตพาร์คครับแซนเดอร์ชูสองนิ้ว ลิซ่า
ไปจ้าไปลูก
ลิซ่าชูสองนิ้ว
แข่งกันนะจ้ากับเดอร์นะ หันมาทางนี้สิ
เจ๊เจ๊
เอา